สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ OFFICIAL วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ อ้างอิงตามนิยายทั้งหมดนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำยาสีฟันพระจันทร์ยิ้ม แก้ปัญหาเหงือกอักเสบมีกลิ่นปาก ลองใช้ยาสีฟันพระจันทร์ยิ้มนะครับ ผสมสมุนไพร6ชนิด ปากสะอาดลมหายใจหอมสดชื่น ไม่ลองไม่รู้ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันคำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากเจ็ดตัวประหลาดสื่อไหลเคอร์เข้ามายังด้านในของตำหนักเทพสมุทรแม้ว่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเขาเข้ามา แต่ความรู้สึกในตอนนี้แตกต่างจากครั้งก่อนๆ ไต่มู่ป่ายยกมือขวาขึ้นจับไหล่ของถังซานอย่างรวดเร็ว พร้อมบอกว่าเสี่ยวซานเจ้าต้องทำให้สำเร็จอ้าวซือขานำไส้กรอกระดับสูงทุกชนิดยื่นให้ถังซานเพื่อไว้ใช้ยามฉุกเฉิน แต่ถังซานยิ้มและปฏิเสธ เพราะมันไม่มีความหมาย เมื่อความแข็งแกร่งของถังซานถึงระดับพระเจ้า จะไม่สามารถรับการสนับสนุนจากมนุษย์ได้ มาหงจิ้นกอดถังซานไว้แน่น พี่ซานเป็นไอดอลของข้ามาตลอด ในใจของข้าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพี่ซาน และที่นี่ก็เหมือนกัน นิ่งหลงหลงและจูจูชิงก้าวเดินออกมาพร้อมกัน คนหนึ่งอยู่ทางซ้ายส่วนอีกคนอยู่ทางขวา ยกปลายเท้าขึ้นจูบไปที่แก้มของถังซาน นิ่งหลงหลงหัวเราะ ใครๆมักบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งสวยงาม สามารถทำให้ความเข้มแข็งมีไม่สิ้นสุด พี่ซานอย่าทำให้พวกเราผิดหวังนะ น่าแปลกที่ทางไต่มู่ป่ายและอ้าวซือคาไม่ได้แสดงอาการหึงหวง แต่ความรู้สึกกลับเต็มไปด้วยการให้กำลังใจ เสี่ยวอู่เป็นคนสุดท้ายที่ก้าวเดินเข้ามาหาถังซาน คนอื่นๆต่างหันหน้ามองไปยังทางอื่น ถังซานจับมือเสี่ยวอู่ยกขึ้นมาจูบเบาๆ เสี่ยวอู่ข้าเคยขอเจ้าแต่งงาน และเจ้าก็ตอบตกลง ไม่ต้องเป็นกังวล ต่อให้จะยากลำบากหรือเจ็บปวดแค่ไหน ข้าต้องทำให้สำเร็จเพื่อกลับมาเจอหน้าเจ้าสาวของข้า ดวงตาของเสี่ยวอู่แดงก่ำแล้วกระโดดเข้าไปในอ้อมแขนของถังซาน พี่ข้ารักพี่ เพื่อข้าพี่ต้องมีชีวิตรอดกลับมา ไม่ว่าพี่จะเป็นมนุษย์ เป็นพระเจ้าหรือเป็นผี ข้าก็จะอยู่เคียงข้างพี่ไปตลอด แน่นอนว่าถังซานย่อมเข้าใจความหมายของเสี่ยวอู หัวใจของเขาพองโตทันที แล้วกอดนางแน่นขึ้น จูบไปที่หน้าผากของนาง จากนั้นกระโดดขึ้นไปยังเสายักษ์ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยดึงตีศูนย์เทพสมุทรขึ้นมาได้ ในขณะเดียวกัน 6 ตัวประหลาดสื่อไหลเคอร์รู้สึกได้อย่างชัดเจน ถึงคลื่นพลังพิเศษบางอย่างที่อยู่รอบตัว เวทมนต์บนหน้าผากของพวกเขาก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นดาว5แฉก6แฉกสีดำ หรือดาว7แฉกสีแดงของเสี่ยวอู ต่างเปล่งแสงสว่างบนหน้าผากของพวกเขาออกมา ทำให้ภายในตำหนักเทพสมุทรสว่างขึ้นมา มีเสียงทุ้มต่ำของพรหมยุทธ์เทพสมุทรปอไซซีดังก้องขึ้นมาว่า ทุกคนพร้อมแล้วหรือยัง พวกเราพร้อมแล้ว ถังซานและคนอื่นๆต่างตะโกนออกมาพร้อมกัน ปอไซซีค่อยๆยกคาถาทองคำในมือขึ้น พร้อมพูดขึ้นมาว่า หลังจากรอคอยมานับร้อยปี ในที่สุดก็มาถึง ท่านเทพสมุทรผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำทางของท่านกำลังจะทำหน้าที่ของนางให้สำเร็จ ทันทีที่พูดจบ มีแสงสีทองจางๆแพร่ออกมาจากร่างกายของนาง วงแหวนวิญญาณค่อยๆปรากฏขึ้นทีละวงอยู่รอบตัว มีทั้งหมด9วง นี่เป็นครั้งแรกที่7ตัวประหลาดสือไหลเคอร์ได้เห็นพลังที่แท้จริงของพรหมยุทธ์เทพสมุทรปอไซซี ทั่วทั้งตำหนักในตอนนี้กลายเป็นสีทองระยิบระยับ ต่อมา6ตัวประหลาดสือไหลเคอร์รู้สึกว่าพลังจิตของพวกเขาถูกดึงเข้าสู่โลกที่แปลกประหลาด ปอไซซีมองไปยังถังซานที่มุมปากของนางเผยให้เห็นรอยยิ้ม แล้วเดินมาอยู่ข้างๆเขา ถังซานสัมผัสได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งของนาง แม้ว่าจะอยู่ระดับ 99 เหมือนกัน แต่ความแข็งแกร่งช่างแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกถึงไม่กล้าเข้าใกล้เกาะเทพสมุทร ด้วยพลังของนางบวกกับพลังของเทพสมุทรที่อยู่บนเกาะ ต่อให้เฉินเหลินเสียที่อยู่ระดับพระเจ้า หากคิดจะทำลายเกาะเทพสมุทรก็ยังไม่อาจทำได้ ปอไซซีเปลี่ยนจากตำแหน่งที่อยู่ด้านข้าง มายืนอยู่ที่ด้านหน้าของถังซาน ตอนนี้แม้แต่ดวงตาของนางก็เปลี่ยนเป็นสีทอง วงแหวนยานทั้ง9วงขยายใหญ่ขึ้น มีเส้นผ่าศูนย์กลางมากกว่า3 เมตร แล้วปกคลุมถังซาน ถังซานเจ้าเตรียมพร้อมแล้วใช่ไหม ใช่ข้าพร้อมแล้วถังซานเอ่ยตอบทันที ทันใดนั้นเสียงของปอไซซีก็ดูเคร่งขรึมขึ้นมาว่า เทพสมุทรเป็นพระเจ้าที่คอยดูแลปกป้องสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในมหาสมุทร ในฐานะผู้สืบทอดของเทพสมุทร เจ้าไม่สามารถละทิ้งพวกเขาได้ ถังซานเจ้าทำได้หรือไม่ ถังซานกล่าวโดยไม่ลังเลว่า ข้าทำได้ ปอไซซีเอ่ยตอบว่าเทพสมุทรเป็นตัวแทนแห่งแสงสว่าง ในฐานะผู้ปกครอง เจ้าสามารถรักษาความยุติธรรมในการใช้อำนาจได้หรือไม่ ถังซานตอบด้วยความมั่นใจอีกครั้ง ข้าจะนำความยุติธรรมของเทพสมุทรมาสู่โลกมนุษย์ ปอไซซีกล่าวว่าเทพสมุทรมีอำนาจในการควบคุมมหาสมุทรทั้งหมด ในฐานะผู้สืบทอดของเทพสมุทร เทพสมุทรคนใหม่ เจ้าต้องจำไว้เสมอว่า อย่าทำลายเกียรติศักดิ์ศรีของเทพสมุทร ใช้แสงศักดิ์สิทธิ์ของเทพสมุทรส่องนำทางไปยังทุกมุมของมหาสมุทรเพื่อช่วยเหลือพวกเขา และคอยป้องกันไม่ให้มีใครเข้ามาลุกลาน เจ้าทำได้หรือไม่ ข้าจะทำอย่างแน่นอนถังซานตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง ปอไซซีจ้องมองดวงตาของถังซานแม้ว่านี่จะเป็นเพียงการถามอย่างไม่เป็นทางการแต่หากถังซานมีท่าทีลังเลใจเขาก็จะไม่สามารถสืบทอดความเป็นพระเจ้าของเทพสมุทรได้ จากนั้นปอไซซีใช้คาถายื่นออกไปสัมผัสกับสัญลักษณ์ตีศูนย์บนหน้าผากของถังซานแล้วพูดขึ้นมาว่าความรุ่งโรจน์ของเทพสมุทรเป็นเจ้าที่ต้องสานต่อการทดสอบครั้งที่ 9 ของเทพสมุทรเริ่มต้นขึ้นนับบัดนี้จากนั้นปอไซซียกคาถาขึ้นสูงมีแสงสีทองพุ่งออกมาราวกับสายฟ้าพุ่งขึ้นไปที่ด้านบนของตำหนักเทพสมุทรทันใดนั้นมีแสงสีทองที่รุนแรงพุ่งลงมาจากท้องฟ้าดาวหกแฉกที่อยู่ใต้เท้าของถังซานสว่างขึ้นมาทันทีแล้วมีเงาสีทองค่อยๆปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านหลังของปอไซซีถังซานคุ้นเคยกับเงานี้เป็นอย่างมากเพราะนี่คือเงาของเทพสมุทรมีเสียงดังขึ้นมาว่าประตูศักดิ์สิทธิ์ใกล้จะเปิดแล้วผู้ถูกเลือกจากเทพสมุทรผ่านเข้าประตูเข้ามาได้ เจ้าจงใช้ความแข็งแกร่งของหัวใจจิตวิญญาณและทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ผ่านการทดสอบครั้งสุดท้ายของเทพสมุทรนี่คือน้ำเสียงของปอไซซีที่ดังเป็นอย่างมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนคาถาที่อยู่ในมือของนางแตกเป็นเสียงๆพร้อมกับวงแหวนยานของนางก็หายไปเช่นเดียวกัน จากนั้นร่างของปอไซซีค่อยๆเลือนลางหายไป สายตาที่นางมองมายังถังซานเต็มไปด้วยความอ่อนโยนถังซานกำลังจะตะโกนว่าไม่แต่ก็ไม่อาจเปล่งเสียงออกมาได้เปลวไฟสีทองกำลังกลืนกินร่างของปอไซซีและในที่สุดนางก็หายไป เด็กน้อยอย่าได้เสียใจไป นี่คือหน้าที่ของข้า วันที่ข้าได้กลายเป็นมหาปุโรหิตแห่งเกาะเทพสมุทร ผู้ดูแลตำหนักเทพสมุทร วันนั้นข้าก็ถูกกำหนดให้มีวันนี้แล้ว ในฐานะมหาปุโรหิตแห่งเกาะเทพสมุทร ข้าไม่เพียงปกป้องเกาะนี้เท่านั้น แต่ยังเผยแผ่ศรัทธาของเทพสมุทร ข้าได้กลายเป็นผู้นำทางของเทพสมุทรของคนรุ่นใหม่ ตอนนี้หน้าที่ทั้งหมดได้ทำสำเร็จแล้ว ต่อไปเจ้าต้องพึ่งพาความสามารถของตัวเองไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจในการกระทำของข้า เรื่องนี้ก็เหมือนกับเฉียนเต้าหลิวที่เสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อให้เฉียนเหลินเสียได้กลายเป็นพระเจ้า ข้าและเฉียนเต้าหลิวต่างเหมือนกัน พวกเราเป็นผู้นำทางในการสืบทอดความเป็นพระเจ้า ใช้ร่างกายของตัวเองเป็นสะพานเพื่อดึงพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงออกมา เพื่อช่วยให้เจ้าสืบทอดความเป็นพระเจ้าได้สำเร็จถ้าถังเฉินยังมีชีวิตอยู่ บางทีข้าอาจเสียใจที่ทำเช่นนี้ แต่ตอนนี้เขาเดินนำหน้าข้าไปแล้วหนึ่งก้าว เช่นนั้นข้าก็ไม่มีอะไรให้ต้องเป็นกังวล ไปเถิดลูกเอ๋ย จงใช้ความแข็งแกร่งความกล้าหาญและเจตจำนงอันไร้ขอบเขตของเจ้า เพื่อเข้ารับการทดสอบครั้งสุดท้ายของเทพสมุทร ขออวยพรให้เจ้าประสบความสำเร็จแววตาของถังซานเริ่มขุ่นมัว มีภาพเงาความทรงจำมากมายปรากฏขึ้นในใจ ปอไซซีคอยแนะนำ คอยช่วยเหลือเขามาเป็นอย่างดี หากเขารู้ก่อนหน้านี้ว่านางต้องสละชีวิตของตัวเอง เขายังจะเลือกแบบนี้อีกหรือไม่ ก่อนหน้านี้ถังซานไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ มาตอนนี้เขาสามารถขยับเคลื่อนไหวได้แล้ว ต่อมามีประตูเปลวไฟสีทองปรากฏขึ้นอยู่ตรงหน้า ดูเหมือนว่ากำลังกวักมือเรียกเขา ถังซานรู้ดีว่านี่คือสิ่งที่ปอไซซีต้องแลกมาด้วยชีวิตของนาง เพื่อเปิดประตูสู่การสืบทอดความเป็นเทพสมุทร นางเปิดประตูนี้แล้ว ถังซานจับตีศูนย์เทพสมุทรไว้ที่มือขวา แล้วก้าวเดินเข้าไปที่ประตูสีทอง โดยไม่หันกลับมามอง ก่อนจะผ่านประตูเปลวไฟสีทองเข้าไป ถังซานรู้สึกว่าร่างกายของตัวเองถูกยับยั้งด้วยแรงกดดันมหาศาล ที่ดูเหมือนจะพยายามบดขยี้เขา แต่หลังจากก้าวผ่านประตูเข้ามา แรงกดดันทั้งหมดก็หายไปในทันที ถังซานมองสำรวจรอบๆ ดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นโลกที่อยู่ใต้มหาสมุทร แต่ไม่ใช่โลกที่แท้จริง ซึ่งการจะมาที่นี่ได้จำเป็นต้องผ่านประตูเปลวไฟสีทองเท่านั้น ด้วยน้ำหนักของตีศูนย์เทพสมุทรทำให้เขาจมลงอย่างรวดเร็ว แรงกดดันที่อยู่รอบตัวเพิ่มขึ้น แต่แสงที่อยู่รอบกายไม่ได้เปลี่ยนไปตามความลึก หรือว่าที่นี่จะเป็นสถานที่สำหรับการสืบทอดความเป็นพระเจ้าของเทพสมุทรอย่างนั้นหรือ ถังซานคิดในใจ จากนั้นใช้แสงเทพสมุทรเพื่อควบคุมน้ำหนักของตีศูนย์ ถังซานมองสำรวจรอบๆ สิ่งที่เขาเห็นคือตำหนักเทพสมุทรที่อยู่ใต้เท้าของเขาลงไปอีก 1,000 เมตร ตำหนักนี้มีขนาดใหญ่กว่าพระราชวังของจักรวรรดิเทียนโตที่ถังซานเคยเห็นถึง10เท่า แม้จะอยู่ห่างออกไปไกลถึง 1,000 เมตร แต่ยังคงดูสง่างาม ตำหนักนี้ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวที่ก้นมหาสมุทร มีความสูงอย่างน้อย 200 เมตร และยาว 1 กิโลเมตร อะไรจะเวอร์วังอลังการขนาดนี้ ยิ่งไปกว่านั้น รอบๆตำหนักมีกำแพงสีทองล้อมรอบจากนั้นถังซานค่อยๆเคลื่อนที่ลงมายังก้นมหาสมุทร ไม่ต้องสงสัยเลยว่าที่นี่ย่อมเป็นสถานที่สำหรับการสืบทอดความเป็นพระเจ้าของเทพสมุทร ตำหนักเทพสมุทร ทันทีที่ถังซานลงมาถึงก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า เฉพาะผู้มีหัวใจเทพสมุทรเท่านั้นถึงจะผ่านเข้าสู่ตำหนักเทพสมุทรได้ หากไม่มีหัวใจเทพสมุทรเจ้าก็ไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ เสียงนี้ดังมาจากไหน และใครเป็นคนพูดนั้นไม่ได้สำคัญสำหรับถังซาน สิ่งที่สำคัญคือเขาจะผ่านไปได้อย่างไร กำแพงสีทองเหล่านี้แข็งแกร่ง สร้างขึ้นมาจากพลังที่พิเศษ คงยากจะทำลายได้ ถังซานคิดว่าด้วยความแข็งแกร่งของเขาร่วมกับทักษะค้อนพระสุเมรุก็ไม่แน่ บางทีอาจทำลายได้ จากนั้นใช้ใบมีดของตีศูนย์เทพสมุทรยื่นแทนออกไป พร้อมกับใช้ทักษะการควบคุมแรงโน้มถ่วงร่วมด้วย ทำให้ตีศูนย์มีน้ำหนัก 1,080,000 จิ้นทันที ในขณะเดียวกันปลดปล่อยค้อนเท่าเทียนออกมา จากนั้นใช้พลังวิญญาณทั้งหมดรวมตัวกันเข้ากับแสงเทพสมุทรที่พุ่งออกมาจากสัญลักษณ์ตีศูนย์บนหน้าผาก เตรียมกำลังจะโจมตีไปยังกำแพงสีทอง ทันใดนั้นมีเสียงดังขึ้นมาว่า หากทำลายกำแพงสีทองจะทำให้ตำหนักเทพสมุทรถูกทำลายทันทีจากแรงดันน้ำที่อยู่รอบๆ ถังซานที่ได้ยินเช่นนี้ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว หากเป็นคนอื่น การกระทำแรกคงหันไปมองในทิศทางที่เข้ามา ว่าประตูเปลวไฟสีทองยังอยู่หรือไม่ อย่างน้อยก็ยังมีทางให้ถอยกลับไปได้ แต่ถังซานจะไม่ทำเช่นนั้น พรหมยุทธ์ปอไซซีได้เสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อเขา เช่นนั้นเขาจะถอยกลับไปได้อย่างไร เมื่อมองไปยังสิ่งกีดขวางที่อยู่ข้างหน้า ถังซานก็สงบลงเท่าที่จะทำได้ ต่อให้วิตกกังวลไปก็ไร้ประโยชน์ จากนั้นใช้พลังจิตทั้งหมดความแน่นอยู่ที่สัญลักษณ์ตีศูนย์บนหน้าผาก มีแสงสีทองเปล่งออกมาทันที แล้วพบว่าสิ่งกีดขวางที่อยู่ตรงหน้าเริ่มอ่อนกำลังลง จากนั้นเปล่งแสงเทพสมุทรออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อห่อหุ้มร่างกาย แล้วค่อยๆเดินทะลุผ่านเข้าไป ตอนนี้ร่างกายส่วนใหญ่เข้ามาได้เกือบทั้งหมด เหลือเพียงตีศูนย์เทพสมุทรที่ยังไม่ได้ผ่านเข้ามา จากการตรวจสอบหลายครั้งก็พบว่ากำแพงไม่มีรอยแตก จากนั้นถังซานใช้แสงเทพสมุทรพุ่งไปที่ด้านล่าง เพื่อให้กำแพงสีทองอ่อนกำลังลง แล้วใช้ใบมีดของตีศูนย์เทพสมุทรตัดผ่านสิ่งกีดขวางเข้ามาด้วยพลังวิญญาณทั้งหมดที่มี ด้วยสติปัญญาที่ชาญฉลาดของถังซาน เขาก็สามารถผ่านอุปสรรคเข้ามาได้ จากนั้นเปิดใช้งานทักษะการบินของกระดูกยานขาขวาของจักรพรรดิคาม บินลอยลงมายังเบื้องล่าง ที่ด้านหน้าตำหนักเทพสมุทรมีประตูบานใหญ่สองบาน ถูกแกะสลักเป็นรูปเทพสมุทรอยู่บนคลื่นกำลังต่อสู้กับวาฬยักษ์ ซึ่งดูเหมือนกับราชาวาฬปีศาจแห่งท้องทะเลลึก ถังซานตะโกนเสียงดังขึ้นมาว่า ท่านเทพสมุทร ข้าถังซานมารับการสืบทอดความเป็นพระเจ้าจากพระองค์ ในขณะที่พูดก็โค้งคำนับลงเล็กน้อย มีเสียงอันสง่างามดังก้องสะท้อนออกมาว่า เจ้าสูญเสียหัวใจเทพสมุทรไปแล้ว และยังคิดจะพยายามสืบทอดความแข็งแกร่งจากข้า ช่างไร้สาระจริงๆ ถังซานก้มศีรษะมองไปที่ตีศูนย์เทพสมุทรในมือ ดวงตาของเขาเผยให้เห็นการแสดงออกที่น่าอับอาย ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ใช่ข้าสูญเสียหัวใจเทพสมุทรไปแล้ว หัวใจเทพสมุทรเลือกข้า แต่ข้ากลับปกป้องมันไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ยังคงต้องการสืบทอดความเป็นพระเจ้าจากท่าน ข้าต้องการพลังของท่าน เพื่อไว้ปกป้องครอบครัวเหล่าสหาย และข้าต้องการพลังของท่าน เพื่อล้างแค้นให้กับหัวใจเทพสมุทรที่ถูกทำลาย โปรดให้โอกาสข้า ข้ายินดีรับการลงโทษที่ทำให้หัวใจเทพสมุทรแตกสลาย หากเป็นเช่นนั้นก็เข้ามาได้ ประตูยักษ์ที่สูง 200 เมตร ค่อยๆถูกเปิดออก พร้อมกับมีแสงสีทองเจิดจ้าที่รุนแรง พุ่งออกมาจากที่ตำหนักเทพสมุทร ถังซานค่อยๆเดินเข้าไป ภายในตำหนักเทพสมุทรมีเสายักษ์ทั้งหมด 36 ต้น รองรับเพดานขนาดใหญ่ และตรงกลางเป็นทางเดินกว้าง 300 เมตร ทอดตรงไปยังที่ด้านใน และส่วนลึกสุดของทางเดิน มีเก้าอี้ขนาดยักษ์ และมีคนนั่งอยู่ที่นั่น ถังซานหยุดการก้าวเท้า มองไปยังคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ลักษณะไม่แตกต่างจากมนุษย์ มีเพียงขนาดของรูปร่างที่มีขนาดใหญ่ เดิมทีถังซานเคยเห็นเทพสมุทรในรูปแบบของเจตนารมณ์ แต่คราวนี้ได้เห็นตัวจริง แม้จะตื่นเต้นมาก แต่ก็สามารถสงบอารมณ์ของตัวเองได้ ถังซานเอ่ยว่า ท่านเทพสมุทร ข้าขอคารวะ ข้าไม่คาดคิดเลยว่า ในการสืบทอดความเป็นพระเจ้าของข้า ท่านจะลงมาจัดการด้วยตัวเอง เทพสมุทรพูดด้วยน้ำเสียงที่สง่างาม และเต็มไปด้วยความกดดันว่า เจ้าเห็นข้าแล้วทำไมไม่คุกเข่า ถังซานกล่าวอย่างใจเย็น ข้าเป็นเพียงผู้สืบทอดของท่าน แต่ข้าไม่ใช่คนรับใช้ เช่นนั้นทำไมข้าต้องคุกเข่า เทพสมุทรยิ้มแล้วค่อยๆลุกขึ้นจากเก้าอี้ เขาที่ยืนอยู่ตรงนั้นให้ความรู้สึกราวกับภูเขาที่สูงตระหง่า ในความเป็นจริงเทพสมุทรสูง 100 เมตร เทพสมุทรยิ้มให้ถังซานพร้อมเอ่ยว่า เจ้าไม่พอใจข้าเพราะการเสียสละของปอไซซีอย่างนั้นใช่ไหม ถังซานกล่าวว่า ถูกต้อง ผู้อาวุโสปอไซซีใช้ทั้งชีวิตเพื่อปกป้องเกาะเทพสมุทร และยังมาเสียสละตัวเองเพื่อข้า ท่านคิดว่าข้าจะรู้สึกอย่างไร ถังซานรู้ดีว่าการโต้แย้งกับพระเจ้านั้นไม่ฉลาดเอาเสียเลย แต่เมื่อนึกถึงการตายของพรหมยุทธ์ปอไซซี ภายในใจก็เต็มไปด้วยความขุ่นเคือง เทพสมุทรกล่าวอย่างเฉยเมย นางเพียงกลับคืนสู่อ้อมกอดของข้าเท่านั้น บางทีการมีชีวิตอยู่อาจเจ็บปวดยิ่งกว่าความตาย แม้แต่พระเจ้าก็ไม่มีข้อยกเว้น ถังซานหัวเราะอย่างเยือกเย็น นั่นเป็นเหตุผลที่ท่านตัดสินชะตากรรมของนางใช่ไหม เทพสมุทรส่ายหัว เจ้ากล่าวผิดแล้ว นางเลือกชะตากรรมของนางเอง พระเจ้าไม่สามารถกำหนดชะตาชีวิตของใครได้ ที่นางทำเช่นนั้น เป็นสิ่งที่นางเลือกด้วยตัวเอง ข้าจะอธิบายให้เจ้าได้เข้าใจได้ง่ายๆจริงอยู่หลังจากที่มนุษย์ตายไป วิญญาณของพวกเขาจะถูกทำลาย แม้แต่วิญญาจารย์ก็ไม่มีข้อยกเว้น แต่หลังจากปอไซซีจากไป แม้ว่านางจะตายไปแล้ว แต่วิญญาณไม่ได้สลายหายไป วิญญาณของนางถูกข้านำไปยังอีกโลกหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกที่หลังจากที่พระเจ้าสิ้นพระชนม์ วิญญาณของพวกเขาก็จะไปยังโลกนั้นเหมือนกัน ถังซานจ้องมองเทพสมุทรอย่างเหม่อลอย โลกที่พระเจ้าไปหลังความตายอย่างนั้นหรือ เทพสมุทรยิ้มเล็กน้อย ถูกต้อง ข้าจะไม่รู้ได้อย่างไรว่าปอไซซีทำอะไรบ้าง สิ่งที่ข้าทำได้คือให้วิญญาณของนางมีชีวิตนิรันดร์แบบเดียวกับที่พระเจ้าสามารถเข้าถึงได้ แม้ว่าร่างของนางจะไปไม่ถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่หลังจากความตายนางก็มีสิทธิ์เท่าเทียมกับพระเจ้า เจ้าคิดว่าการเสียสละของนางจะเปล่าประโยชน์อย่างนั้นหรือ นอกจากนี้ข้ายังรู้สึกได้ว่าวิญญาณปู่ทวดของเจ้าก็อยู่ที่นั่นด้วย แม้ว่าพวกเขาจะตายไปจากโลกมนุษย์ แต่วิญญาณของพวกเขาก็ไม่มีวันแยกจากกัน ตอนนี้ข้าขอถาม เจ้าคิดว่าปอไซซีมีชีวิตอยู่หรือตายแบบไหนดีกว่ากัน ถังซานจ้องมองไปที่เทพสมุทรด้วยความตื้นตันใจจนพูดไม่ออก ความขุ่นเคืองก่อนหน้านี้หายไปจนหมด ถังซานมองไปที่ตีสูเทพสมุทรในมือ ก่อนจะเอ่ยว่า น่าเสียดายที่ข้าไม่สามารถปกป้องหัวใจเทพสมุทรได้ เทพสมุทรเอ่ยขึ้นมาว่า เกือบลืมบอกเจ้าไปเลย ไข่มุกที่เจ้าได้มาจากราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก จะเป็นประโยชน์ในการสืบทอดความเป็นพระเจ้าในขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งจะช่วยเจ้าได้เป็นอย่างมากเมื่อฟังเทพสมุทรเอ่ยออกมา หัวใจของถังซานก็กระตุก แล้วรีบถามทันทีว่า ไข่มุกเม็ดนี้จะช่วยให้ตีสูเทพสมุทรฟื้นกลับมาใช่ไหม คำถามนี้ของถังซานทำให้การแสดงออกของเทพสมุทรที่อ่อนโยนก่อนหน้านี้หายไปในทันที เจ้าหรือข้าที่กำลังเข้ารับการสืบทอดความเป็นพระเจ้า ไร้สาระให้น้อยลงหน่อย เอาล่ะ มาเริ่มต้นการสืบทอดได้ทันทีที่พูดจบ ดวงตาทั้งสองข้างของเทพสมุทรสว่างขึ้น ราวกับดวงอาทิตย์สองดวง ถังซานรู้สึกว่าจิตวิญญาณของเขาถูกดูดกลืนเข้าไป ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวกลายเป็นภาพลวงตา มีหมอกสีทองลอยขึ้นมาอยู่รอบกาย แล้วเขาก็หายไปจากตรงนั้นอย่างเงียบๆมีลูกโลกสีทองขนาดยักษ์ปรากฏขึ้นอยู่บนหน้าอกของเทพสมุทร ทุกครั้งที่มีแสงกระพริบออกมา ตำหนักเทพสมุทรดูเหมือนจะสั่นสะเทือนอย่างแรง เทพสมุทรหายใจเข้าลึกๆ เช็ดเหงื่อที่หน้าผาก มองไปยังถังซานแล้วบ่นพึมพำกับตัวเองว่า เด็กคนนี้ฉลาดมากจริงๆ โชคดีที่ข้าเจอเขาก่อน ไม่งั้นคงถูกเทพอาซูล่าชิงตัวไปก่อน อย่างไรก็ตามข้าไม่ได้บอกคำแนะนำที่ชัดเจนกับเขา เช่นนั้นผู้พิทักษ์กฎบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถตำหนิข้าได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ทันใดนั้นมีเสียงเย็นยะเยือกดังก้องไปทั่วตำหนัก เทพสมุทรรีบหันหน้าไปในทิศทางของเสียงก่อนหน้านี้ทันที มีร่างที่มีขนาดใหญ่พอๆกับเขาปรากฏขึ้น แต่ถูกห่อหุ้มไปด้วยแสงสีแดงเข้มอย่างสมบูรณ์ และชุดเกราะก็เป็นสีแดงเข้ม ค่อยๆก้าวเดินเข้ามา เทพสมุทรเอ่ยขึ้นมาว่า เทพอาซูล่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เทพอาซูล่ากล่าวอย่างเย็นชา เทพสมุทรเจ้ากำลังทำสิ่งใด คิดว่าข้าไม่รู้อย่างนั้นหรือ ริมฝีปากของเทพสมุทรเผยให้เห็นการเย้ยหยัน ข้าไม่รู้ว่าเจ้ากำลังพูดถึงอะไร ไม่ต้องสอนรู้สักเรื่องได้ไหม เทพอาซูล่ากล่าวอย่างเย็นชา เจ้าไม่เพียงมายังสถานที่สืบทอดความเป็นพระเจ้า แต่ยังมีการแนะนำให้กับผู้ถูกเลือกของเจ้า เช่นนั้นเจ้าได้ทำผิดกฎของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว ผู้ที่ทำผิดกฎจะต้องถูกลงโทษ การแสดงออกของเทพสมุทรเปลี่ยนไป เสียงของเขาก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาไม่แพ้กัน เทพอาซูล่าใส่ร้ายข้าพอแล้วหรือยัง อย่าคิดว่าเจ้าเป็นผู้พิทักษ์กฎบนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้วจะมาเที่ยววางอำนาจไปทั่วได้ เจ้าได้ยินข้าแนะนำกับข่าวด้วยหูของเจ้าไหม ตอนนี้เทพอาซูล่าอยู่ห่างจากเทพสมุทรเพียง5ก้าว ผู้ที่มีพลังระดับพระเจ้าที่สูงเท่ากันทั้งสอง ต่างหันหน้าเข้าหากัน เทพอาซูล่าเอ่ยตอบว่า อย่าบอกนะว่าเจ้าลืมสิ่งที่เจ้าเพิ่งพูดกับมนุษย์คนนั้นไปก่อนหน้านี้ เทพสมุทรยิ้ม และรอยยิ้มของเขาก็เผยให้เห็นการเย้ยหยันมากขึ้น ฮ่าฮ่าฮ่า ดวงตาสีแดงเลือดของเทพอาซูล่าเปลี่ยนเป็นเย็นชาทันที เจ้าหัวเราะอะไร อย่าบอกนะว่าเจ้าคิดว่าตัวเองจะสามารถหลบหนีจากกฎของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างนั้นหรือ เทพสมุทรมองเทพอาซูล่าพร้อมเอ่ยว่า ใครบอกว่าข้าจะถูกลงโทษ เทพอาซูล่า เจ้าคือพี่ใหญ่ คือผู้บังคับใช้กฎ อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้หลักการเกี่ยวกับผู้สืบทอดที่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าเกิน 100% หรือเกินขีดจำกัด เทพอาซูล่าพูดขึ้นมาว่า ความสัมพันธ์เกินขีดจำกัด เจ้าหมายถึงถังซาน ก่อนที่เทพอาซูล่าจะพูดจบ เทพสมุทรก็พูดแทรกขึ้นมาทันทีว่า ถูกต้อง ตอนนี้ความสัมพันธ์ของถังซานกับข้าควรจะอยู่ระดับ 115% แต่เนื่องจากหัวใจเทพสมุทรถูกทำลาย จึงเหลือเพียง 99% หากคำนวณตามปกติ เขาย่อมเกินขีดจำกัดไปแล้ว อย่าบอกนะว่าเจ้าไม่รู้ ท่านผู้พิทักษ์กฎเทพอาซูล่าเงียบไป เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถหักล้างคำพูดของเทพสมุทรได้ เงียบไปนานในที่สุดก็เอ่ยว่า อย่ามาเล่นลิ้นกับข้า ข้าได้ยินสิ่งที่เจ้าบอกกับถังซานก่อนหน้านี้ คำแนะนำของเจ้าที่บอกกับเขา มันชัดเจนเกินไป เทพสมุทรเอ่ยว่า เปล่าเลย ข้าบอกชัดเจนตรงไหน อย่าคิดนะว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้ามาที่นี่ทำไม ถ้าไม่ใช่เพราะถังซาน นานมากแล้วกว่าที่ข้าจะเจอผู้สืบทอดที่โดดเด่นเช่นเขา แม้จะไม่มีหัวใจเทพสมุทรก็สามารถสืบทอดความเป็นพระเจ้าจากข้าได้ แต่มันอาจจะอันตรายไปหน่อย นอกจากนี้เจ้าคงคิดไม่ถึง วานตัวน้อยที่เคยขวัญใจข้าก็ถูกเขาสังหารแล้ว และยังได้ไข่มุกมา เมื่อมีสิ่งของชิ้นนี้ การฟื้นฟูหัวใจเทพสมุทรก็ไม่ใช่ปัญหา เทพอาซูล่ามองไปที่เทพสมุทรอย่างเย็นชาก่อนจะเอ่ยว่า เขาสามารถสังหารราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึกได้ด้วยพลังเทพสมุทรของเจ้าอย่างนั้นหรือ เทพสมุทรพูดขึ้นมาว่า เจ้ารู้ชัดเจนดีว่าเขาคือผู้สืบทอดของข้า แต่ก็ยังคิดจะมาแย่งเขาไปอีก ที่นี่คือตำหนักเทพสมุทรของข้า แม้ว่าเจ้าจะใช้กำลัง ก็อย่าคิดว่าจะพาเขาไปจากข้าได้ เทพอาซูน่าเอ่ยอย่างเย็นชาและเสียงดังว่า เรียกเขาออกมาก่อนได้ไหม เทพสมุทรเอ่ยตอบทันทีว่า ไม่ได้ รอให้เขาผ่านการทดสอบทั้ง8ของข้าให้เสร็จเรียบร้อยก่อน เจ้าอย่าทำตัวเหมือนโจรได้ไหม เทพอาซูล่า เจ้าคือผู้พิทักษ์กฎ เช่นนั้นก็อย่าได้ทำผิดกฎ เทพอาซูล่าพยักหน้าช้าๆแล้วกล่าวว่า ก็ได้ ไว้เจ้าค่อยให้ปากคำกับคณะกรรมการแดนศักดิ์สิทธิ์ การที่เขาสามารถใช้พลังของข้าได้ ในการสังหารราชาวานปีศาจแห่งท้องทะเลลึก เช่นนั้นก็หมายความว่าเขตแดนเทพสังหารของข้าอยู่กับถังซาน ก่อนที่จะมาพบกับหัวใจเทพสมุทรของเจ้า เจ้าย่อมรู้ว่าเขตแดนเทพสังหารคือสัญลักษณ์ของเทพอาซูล่า เมื่อได้ยินคำพูดประโยคนี้ของเทพอาซูล่า เทพสมุทรก็จ้องมองอย่างว่างเปล่าและพูดว่า บัดซบ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ เรื่องราวเหตุการณ์ในตอนหน้าจะเป็นอย่างไรนั้น รอลุ้นและติดตามไปด้วยกันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดรับชมผู้ที่ใช้ดีเห็นผลได้ จากท้ายคลิปนี้ได้เลยครับ เพื่อประโยชน์สำหรับท่านที่มีปัญหาสุขภาพ
มีใครชอบใช้ยาสีฟันสมุนไพรแบบเราไหมคะ เราแนะนำตัวนี้เลยค่ะ น้องเขาเป็นยาสีฟันของพระจันทร์ยิ้ม อยากบอกว่าเขามีสารสกัดจากสมุนไพรรวมถึง 20 ชนิดเลยนะคะ เนื้อของเขาจะเข้มข้นไม่ผสมแป้งด้วยนะคะ และปริมาณที่ใช้เท่ากับเมล็ดข้าวโพดเลยค่ะ จะบอกว่าเรานะคะเป็นคนที่ชอบกินชาเขียวบ่อยมาก และชาเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้ฟันมีคราบเหลือง แต่พอใช้น้องไปนานๆ ก็คือเราจะรู้สึกได้เลยว่า น้องช่วยลดคราบชากาแฟนะคะทำให้ฟันขาวสะอาดและไม่แสบปากด้วย แถมยังทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น โดยเฉพาะตอนใส่แมส ไม่มีปัญหากลิ่นปากมากวนใจแน่นอนค่ะ อย่าลืมไปลองกันเยอะๆนะคะ
สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ